เพิ่มครับเพิ่มครับ เพิ่ม โอ้มีกระหนกทีก็มีกระหนกชิปใช้เน็ตอะไรอะ แม่รัตนานะครับ เพิ่มครับเพิ่มครับ บักหนุ่มมานำบ่ โอ้ขยะผู้เดียวหลายคนพี่น้อง เพิ่มครับเพิ่มกินอื้อลูกทำไมกินหึงเลยอะ ไม่กินอื้อเหรอ อี เพิ่มกินอื้อกินหึงเลย ให้เพิ่มมาแล้ว เพิ่มครับ ก่อนไปก็คุยไปครับผม พี่น้องข้ามเสร็จแล้ว style ป๋าหำ หำสั่งหรือกินดินนะหำ กินเงี้ยวบ่ กินเยี่ยวลูก เยี่ยวนะครับภาษาอีสานเงี้ยว เงี้ยว เพิ่มครับดูเพิ่มใกล้ๆดีกว่า โอ้โหเพิ่มขาโอ้เพิ่มขาเพิ่มกินอะไรครับ กินดินจ้า อร่อยนะ ขาหน่อยๆครับดูเตะดินแชะ แชะ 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 แชะแชะ ขาน้อยๆนะ อร่อยไหมลูก อร่อยดีมีประโยชน์
ไปเลยหมอมาได้นะ หมอมาจะได้นะ
ควานช้างโดน เป็นยังไงก็ได้งูกัดลุง
โอ้ยไป ตัดหญ้าเลยเนาะ
ไปตัดหญ้า
ครับ
งูยังกัด
โอ้เกี่ยวหางใหม่ไหม
เดี๋ยวเอาโตไปให้หมอนำบ่
เอาแล้ว
นี่ดูเราโดนงูกัดนะครับผม
ไม่นะครับผมเล็บหลุดเลยครับ
เล็บหลุดเลยนะ
ครับเพราะว่ามันกัดช่วงนี้ไงตรงนี้
โอ้
ดำหมดเลยทีนี้ อันนี้ก็ดำ
คือ กัดปุ๊บกัด ขางูก็เอาไปนำบ่
ครับ
ขาตัวนั้นผมว่าเซรุ่นว่างูสายพันธุ์ใดมีเลย
โอ้ย เพื่อสกีรถมาหอดบ้านอยู่ทงคุณไหมเนาะ
ป่า
ทางไอ้ยูค่านะ
มันผิ ดแห้งบ่
โอ้พิษแห้ง
โอ้ทางใหม่ก็ยอดแล้ว
เอาน้ำแข็งประกบไปสองมือจังเศร้ามันเจ็บไหม
เอา ไปหาหมอได้ใช้เวลานานไหมครับ
นานครับ
เอ้าจะไปหาหมอเลยบ่
นอนอยู่โรงพยาบาล 2 วัน
ไม่ใช่แบบตอนโดนกัดแล้วไปหาหมอได้ใช้เวลานานไหม
ประมาณชั่วโมงกว่าครับ
โอ้ยังอยู่ไหนชั่วโมงกว่า
ก็เอาอันนี้มัดไว้ตรงนี้เนาะเห็ดมันก็แล่นมาอยู่แต่นี้เนาะวันนี้มันก็บวมขึ้นมา
นอมัดไว้
มันไม่ได้เข้าหัวใจเลย
ครับ แต่พิษนี่มันเขาว่างูนี่มันถ้ากัดแล้วปุ๊บมันจะเข้าเส้นเลือดนะ
เออ
เฮ็ดให้ เลือดเฮาแข็งโตนะ
เออ
แมนโอ้ยถ้าเขาหัวใจเราแล้วเลย
เออ หมอเจาะหมดคืนเลยไหมนี่เจาะตัวนี้ไหมห้อยหมอเจาะไหม
โอ้หมอเจาะ
เจาะเลือดนะครับ
ดูเลือด
ตลอด24 ชั่วโมงเลย
แต่ก่อนปลาโซเขาเป็นเดือน
ทองกวาวทองกวาว
ครับ
ฮะ
ควานทองกวาว
ปลาโซเขาเป็นกัน
ตัวอะไร
แม่สู้น่ะ
สวัสดีทุกท่านนะครับผม
โดนครับผมได้ครับ
มันตะปะกัดน่ะ ไปโรงพยาบาลเขาว่าเลย
อันนี้ไปกินอะไรไปกิน
มันยังไม่เข้าหัวใจเขาว่ะ มันเต้นแห้งก่อนเขาว่า
จิมี่ไหม
บางคนก็ว่า
ไปแล้วไปร้อง
คือว่ามาหากูก็มียาอยู่เขาว่า
เออไปหาเจ้าอย่าไปหาหมอดีแล้ว
เนาะ ให้หมู่นำบ้านเขาไปหายาไหม
เอามาใส่ก็ได้ฉลังก็ได้
เขาไปเล่นหาน้ำโคกไปตั้งขาชั่วโมงนึงเนาะอาจารย์เขาก็นั่งขาอยู่หายา
ผมว่าไปหาหมอดีสุดเลยลูก
ครับแมนแมนหมอก็ว่าเอ้า
ฉีดยาอะไรกันแล้ว
หมอก็ฮอดของแท้นะนี่เขาว่า
ของแท้แล้วนี่
เอางูไปนำเนี่ยเราไปเล่น
เออ
<laughs> มันยานงูเนาะ
บางคนก็จะได้มึงซื้อลุมว่าสายพันธุ์ใด
งู งูเขียวหางไหมนะครับผมแต่ถ้าเป็นพวกงูเห่าพิษแรงกว่านี้ไหม
ครับผม ดูแรงครับผม
มึงบ่ต้องเว้าถก ตายอยู่หันแล้วมั้ง
โอ้ยถ้าไปหาหมอไม่ทันนะตายถ้าเป็นพวกงูเห่านะครับผม
เออ
หมอไม่ได้เพราะว่า
เออ
ถ้ากัดมือนี่ต้องตัดมือออกเลยนะครับเป็นพวกงูเห่านะ
ดู
แต่ว่ามีหมอหนึ่ง
พยายามจะกินให้ได้นะครับ
หมอใจ
เค็มไม่เค็มมันจะ
หมอใจอยู่โรงโปะ มันหมองูเก่งแห้ง
อ่ะคนออกโรงพยาบาลก่อนข่อยนะถึงงูกัดคือกัน
เออ
งูเขียวหางไหมกันแหละไปเก็บเห็ดคือกัน
อ๋อมีคนโดนงูเขียวหางไหม้กัดเหมือนกัน
ครับผมกัดก่อนผมไปเก็บเห็ด
ไปเก็บเห็ด
มันอยู่ข้างบนไง
อืม
มันจิกหัวใช่ไหม เขานึกว่าไม้โดนหัวเขา <laughs> เขาไม่รู้ไง
โอ้
พอดีมันบวมบวมบวมเนี่ย
แต่ว่าบ่ตาย
บ่ตาย
ไอ้ยา
หมอท่าตูมส่งไป surin
คือจิกปุ๊บ นึกว่าไม้โดนหัว
ไม้โดนหัวไม่รู้ไง
อ๋อ
ทีนี้เขาบวมคอหายใจไม่ออก
เออ
ต้องช่วยไอใส่เครื่องออกซิเจนช่วย
ออกซิเจน
เออ
อันตราย
พอดีหมอไปเจาะเลือดดูโอ้ยเขาว่านี่พิษงูนะนี่เขาว่า
อืม
ถึงได้รู้นะครับผม
พิษงู
หมอเก่งอยู่แล้ว
อีกอย่างหนึ่งที่ทำให้ช้างอันตรายก็คืองูกัดช้างนะครับผม
ครับผมงู
งูกัดช้างแต่ว่าปกติแล้วเวลาช้างเดินไปไหนมาไหนมันจะมีเสียงดังนะงูก็จะหนีนะ
มันจะกินกันมัน
ผมเคยเกี่ยวหญ้าเหมือนกันนะเกี่ยวคองูแล้วจับงูเกี่ยวปั๊บขาดออกมาเลย
นี่ไปเกี่ยวตีหาเนาะ
โอ้ แต่รู้ไหมผมทำอะไร
ฮะ เอา
สมัยผมเกี่ยวหญ้าเช้ามากนะ
ไปเกี่ยวตีหา
ผมจะท่องคาถา
ไปเกี่ยว ตีหาเนาะเกี่ยวงูมาว่าอะไร
ท่องคาถาชินบัญชรเวลาเกี่ยว
หาตู้เขาอยู่
ชนะทีกตาบุตรเจตไปเรื่อยๆเลยนะครับเพราะผมเป็นคนกลัวผี
พัทยาเนาะ ดา ไปตั้งแต่ตี 4 พุ่นเนาะ
ผมก็เลยคิดโอ้มันเป็นความดวงดีของเราหรือเปล่าที่เกี่ยวหญ้าได้คอ
เกี่ยวงูเนาะ
ว่า
งูมาด้วย
หมอใจนี่
โม้อีกแล้ว
อยู่ชลบุรีเนี่ยเป้าหายเลย
พูดเรื่องจริงนะเนี่ย พูดเรื่องจริงนะเนี่ย
ไม่ใช่ทุ่มนี่ ปาด
เพิ่มค่ะเพิ่มครับ
เดี๋ยวเจ้าว่าแหละปาด เนี่ยตาย
เกี่ยวคอเลย
หมอใจเป้า
โอ้ย
ยอดเลย อันนี้มันหายแล้วเนี่ย
นี่อาจารย์นี่มีแค่คนเดียว
โดนกัดประมาณ หลายวันแล้วนะครับ
หลายวันแล้วครับผม
เป็นอาทิตย์แล้วมั้งครับ
ครับเกือบอาทิตย์หนึ่งแล้วครับผม หมอพนัดให้ไปเบิ่งมัน40อยู่นี่
แล้วมือสิเน่าบ่
เน่าแล้วครับนี่
บ่มันสิต้องตัดบ่
บ่ตัดครับผม
แล้วมันก็หายบ่
เพราะว่าหมอเขาเจาะออกแล้วนะ
เซลเขาต่อเอาเนื้อ
อ๋อเขาเจาะออกแล้ว
เนื้อ
เซลขึ้นไหม
ใช่เพิ่มครับ
แมน บงมันกัดมันเป็นดำนะหมอก็เลยเจาะดูดออก
เพิ่มครับเพิ่มครับ ถ้าเป็นโบราณทำไงต้องถ้าเป็นโบราณเนี่ย
เป้าเลยเนาะ
เป่าหายบ่
ก็หมอใจอยู่โลกโกนี่
เป่าหายเหรอ
ฮะ
โดนงูกัดเป่าหายเหรอ
หายครับ
ไอ้บอกเก่ง
หายเหมือนกัน
หายครับผม
เดี๋ยวนี้มันที่เขาถือได้บ่ล่ะมันบ่ค่อยมี
แมน
เขาตั้งน้ำมัน 3 เดือนเป่า
มันใช่ไหมแม่เป่าหายบ่ ผมก็ไม่เคยรู้นะครับ
ที่เขาไปเรียนกันเป็นอย่างนั้น
ตามที่เราเรียนมาก็เซรุ่มหมดแล้ว
ลูกเรียนเต้ามุนเข้าเราก่อน
ไหนใครเคยโดนงูกัดแล้วไม่ไปหาหมอบ้างแบบว่างูมีพิษแล้วก็เป่าหาย
ขาไก่ก่อนเนาะ
โอ้หายไปเลยครับว่ะ ห่วยวางสัตว์ แม่ FC 336ท่านนี่
ขาไก่เป่าเลย
ใครเคยโดนงูกัดบ้างครับแล้วก็ไปให้หมอเป่า หายไปเลยหรือเปล่า ยาสมุนไพรเป่าแบบโบราณเนาะ โบราณเป่าใส่สมุนไพร นะครับ เป็นบางชนิดเนาะ โอ้ทุกวันนี้ไม่มีไหม ว่าแต่งูกัดวิ่งไปหาหมอโลด
ไม่มีแต่หมอใจหมอใจโลโก้มี
ผมเนี่ยสลับผมนะ อะไรผมก็หาหมอแหละ เป่าก็เรียกมาเป่าที่โรงพยาบาลนะครับ ทั้งศาสตร์ทั้งศิลป์เอาละครับระทึก เกิดเหตุช้างงา วิ่งไล่ชนควาน โอ้โห เอาแต่น้อยแท้โอ้โหโอ้โหระทึกระทึกแหมระทึก ช้างงาได้4 เดือน ไล่ชนควาน เข็ดตนงูไม่มีตากัดว่าไปได้เพิ่น โอ้ระทึกระทึกระทึกโอ้โหตามติดชีวิตเลยครับผม ระทึกระทึกเลย ระทึกเลยโอ้โหครับสู้กันแล้วครับ สู้กันแล้วครับ สู้กันแล้วครับ โอ้โห หมอเป่าไม่ค่อยมีคนสืบทอดล้มตายหายจากหมดแล้วใช่ครับ ผมว่า ถ้าเป่านี่ผมก็ไม่อุ่นใจเท่าไปหาหมอนะ คุณตาน่ะเคยพาผมอ่ะ ค่ำๆแม่ทุ่ม 2 ทุ่มอ่ะ ไปกวาดขยะช้างข้างๆแกบอกมันรก แล้วผมโดนไอ้ตะขาบยักษ์กัดนะครับ เชื่อไหมครับ น้าหำเนี่ยคนพาไปหาหมอตะขาบยักษ์กัดเสร็จปุ๊บ ตะขาบยักษ์กัด
ไม่เงามั้ง
แม่งตะขาบยักษ์ไอ้ตัว ทำตัวเท่านิ้วเห็นไหม มันกัดผมนะ ปุ๊บมันเป็นรอย
แล้วผมจะพูดให้ฟังนะ
เพื่อฟังเอา
เสือว่า โอ้ยกูตายแท้ๆบักสิงเอ้ย
เออเอา เออ
มึงกูเนี่ยเด้อ
เออ
มึงสร้างมึงมาเนี่ยเด้อกูตายแท้ๆ
ไอ้ มีสักลาด้วยนะ
มีการสั่งลาด้วยครับผม ผมก็เหยียบรถ800,000เลยครับเหยียบปูดไปกับ107
เออ
108จำขึ้นมาเลย
โรงพยาบาลอะไรกม6กม10ป่ะ
เออ คิด อะไรวะเศรษฐกิจบ่
โรงพยาบาลหมอภูตาหลวงนะ
อ๋อกิโล10
กิโล10
เออ ผมก็เหยียบรถจำเชียงใหม่เลย
เออ
ควรน้ำปื้อ
ไม่รู้อะไรกัดมันเป็นสองเขี้ยวนะครับมีสั่งเสียด้วยนะแม่
เออ มีการสั่งเสียด้วยว่า
สั่งเสียด้วย
ไอ้สิงเอ้ย
อู้มันปวดมากเลยนะมันปวดมากเลย
มึงดูแลช้างด้วยนะ
สั่งเสียแบบ
กูตายแน่ๆ
อย่าร้องผมก็ร้องไห้หรอกดูแลสิงห์ด้วยอะไรเด้ออย่างงี้สิงห์ไม่มานะ สิงห์ไม่มากับผมนะครับสิงห์กลัวสิงห์ร้องไห้ตอนนั้น บอกไปส่งเสือหน่อย ไปกลัวร้องไห้ ผมก็สั่งเสียตอนจบนะ สั่งเสียน้าในใจไม่ดีขี่รถเหยียบเอาเหยียบเอาเลยนายโยมนี่ร้องไห้นะโยม คุณตานี่นั่งเงียบเลยนะครับผิดลูกไง คุณยายก็ซัดให้เลยแบบ ทุ่มสองทุ่มแล้วใช้อะไรลูกหลานทำขยันขยันเกินนั่งเงียบเลยครับคุณตาน่ะ แต่มันเป็นรอยเขี้ยวสองเขี้ยวไง เราก็ไม่รู้งูหรืออะไรครับพอ คุณหมอวินิจฉัยว่าเป็นพิษของตะขาบ บวมเลยแบบ โอ้เจ็บมากอะแบบ นอนไม่ได้ครับนอนร้องไห้อะ ปวดดังตึบตึบตึบ
บอกสั่งเสียฝากไอ้สิงห์เด้อกูตายแล้วแหละ เหมือนในหนังเลยในหนังเลย
เฮ้ย <laughs> ปวดในหนังแล้วอ่ะ โอ้ชีวิตนั้นนาทีเป็นนาทีตายเฮ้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 ย
รู้อยู่แล้วทำไมต้องมาหยอกพ่อวะ
เออ นะครับนาทีเป็นนาทีตายไม่ได้คิดอะไรหรอกคนเราจะเป็นจะตายอ่ะ คิดถึงครอบครัวนะครับคิดถึงสิ่งนะผมรักสิ่งมาก ผมก็ว่าแต่ดูแลสิ่งอะไรผมไม่ได้
แทนที่เขาจะฝากถึงพ่อแม่เขาไม่ฝากนะฝากถึงไอ้สิงห์ดูแลสิงห์ด้วยนะ
เออ ฝากถึงอีก ฝากถึงอีก
ผมกลัวเขาเป็นอะไรเนาะเหยียบเอาเหยียบเอา
เออ ไอ้เพิ่ม เกินไปเองน่ะโอ้ นี่
ไปก่อนครับ
เออ ยังไม่เสร็จเลยนะหนามนี่
ยัง เยอะมาก
มันเยอะมากโอ้ลีลาลีพี่น้องเหลือนิดเดียวไหม
อ๋อเดี๋ยวก่อนพอจะเดินทาง
อูแม่ปวดมากครับตะขาบใหญ่อะ แล้วคุณรู้ไหม ตะขาบกัดผมอะ คุณยายเจ๊กอะ ไม่รู้ว่ากัดนิ้วหรือกัดมือนะมัดนิ้วผมแบบสุดยอดเลยนะครับ มัดนิ้วผมแบบขึ้นเขียวอะ คุณหมอบอกว่าคุณหมอใครมัดผมก็นึกว่าจะเรียกไปชมเรียกไปว่านะ ทำไมมัดอย่างนี้ ถ้ามัดอย่างนี้เนี่ยถ้าเป็นงูนี่ ตัดนิ้วทิ้งเลยนะโอ้โหมัดแบบตรงข้อนิ้วเนี่ย มัดแน่นเลยนะครับ มัดจนขึ้นเขียวอ่ะ หมอบอกมัดอย่างนี้นี่ทีหลังเนี่ยตัดนิ้วทิ้งแล้วถ้าเป็นพิษงูแรงๆเนี่ย เราก็โล่งใจเออดีไม่ได้พิษงู แต่ก็ปวด
บางคนแพ้กีตะขาบพวกนี้ แต่ผมเฉย
เฉยป่ะเพราะคุณจับไปดอง
ไม่ใช่ ไม่เคยกัดผมหรอกกัดบ่อย
โดนตะขาบกัดเหมือนกันผมตะขาบยักษ์นะครับ โอ้มัดแบบจริงๆแม่แบบที่ผมพูดจากประสบการณ์จริงนะมัดว่าจนนิ้วเขียวอ่ะ เขาว่า บอกแม่บอกแล้วก็เรียกแม่เรียกยาย มานี่มัดอย่างนี้ครับแบบมัดรวมๆตรงข้อแขนข้ออะไรอย่าไปมัดอย่างนี้นะ จำได้แล้วนิ้วก้อยนิ้วก้อย ทำอย่างนี้หลานได้ตัดนิ้วนะ เนาะ มันเป็น ทายาทอสูรแล้ว หนังทันได้ป่ะ ใช่ไหมทันหนังเรื่องทายาทอสูรได้ป่ะ ไอ้เพิ่มเองไม่อ้วนเหมือนตุลาวะ ฮะ อยู่นี่แม่กินดีเองก็อ้วนนะ เองต้องอ้วนนะ แต่ใครเคยโดนงูกัดบ้าง500ท่านเนี่ย ใครเคยโดนงูกัดบ้างฮะ ตัวดำมิดเลยนี่พูดแล้วก็ขนลุกนะครับ ผมนี่ไม่ค่อยชอบอะไรที่มันแบบเลื้อยคลานเลื้อยคลานครับ ไอ้ที่ผม พูดจะอ้วกนะคือ น้ำตาแตก หนอนแมลงวันเนี่ยผมแบบ หยีที่สุดเลยนะ แบบ หยีแหละหนอนแมลงวันอ่ะ แล้วก็รองลงมาก็คือพวกหนอนต่างๆนะ งูก็ถามว่ากลัวไหมก็ธรรมดานะแต่ก็ไม่เข้าใกล้ ไม่ชอบงู กิ้งกา อะไรมาเหอะครับจับกินหมด กิ้งกา แมงมุมไม่กลัวนะจิ้งจกอย่างนี้ไม่กลัว เกิดมาชีวิตนี้กลัวแค่หนอน ไส้เดือนแต่ก่อนไม่กลัวไส้เดือนครับ ไปขุดไส้เดือนมาใส่ มันตกปลาแต่ทุกวันนี้ รู้สึกหยะแหยงไส้เดือน
ว่า เรามันจะเซ็ตบอมเลย
ไม่เสร็จแล้วนี่ อะไรเพิ่มอะไรเนี่ยเพิ่มฮะไอ้ฉีไอ้ฉี ไปชนกัน ไอ้ งูหัวรับไม่ เจ้าหนึ่งก็โยงไปแต่เล็กเลยแล้วมั้งเจ้าน่ะนะ โยงไปแต่เล็กเดียวเฮ้ย แม่ไม่เคยกลัวงูเลย สิว่าปีตินะ บ่อื้ออีกแล้ว เฮ้ย อืม โอ้คนที่เคยโดนตะขาบเนี่ยน่าจะรู้นะผมว่าตะขาบเล็กมันไม่รู้เหมือนกันนะผมโดนตะขาบใหญ่อะโอ้โหปวดแบบตึ๊บตึ๊บตึ๊บทรมานมากครับ ปวดทั้งขาเลยมันเหมือนมันปวดเต้นตามจังหวะหัวใจแหละ ตึ๊บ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  แล้วก็กลัวพวกพยาธิครับกลัว สมัยเป็นเด็กอันนี้เป็นอีสานแล้วนะ สมัยเป็นเด็กใครเคยเป็นเหมือนผมบ้างไหม ที่คนอีสานแล้วนะผมก็ชอบพูด เวลาเราคันตูดอย่างเงี้ย แม่ผมนะ ผมก็บอกแม่แม่ขี่กระตือรุดดาก แม่ก็จะ ผมก็จะนอนนะครับแล้วก็กองตูดนะครับแม่ก็จะ เหมือนกับว่าแหวกตูด หา
มีการสั่งเสียด้วยนะ ดูแลสิ่ง
พยาธิให้แม่มันมีจริงๆนะ แล้วเวลาผมคันตูดแล้วผมก็ แม่บอกมานี่มาเดี๋ยวแม่จะหาพยาธิให้แม่ก็ โอ้โหรักลูกมากเลยครับ แหวกตูดลูกดูพยาธิครับแม่ตอนเป็นเด็ก เนี่ยใครเคยเป็นบ้างจริงๆเนี่ยมันเป็นจริงๆนะครับผมก็ไม่รู้เหมือนกันว่าใครเป็นไหม เขาว่าหาขี้กระตือให้ลูกก่อนเป็นภาษาอีสานนะคือหาพยาธิให้ลูกก่อน แต่ใครเคยแม่ใครเคยหาให้บ้างครับ <laughs> เอาจริงๆเอาจริงๆเอาจริงๆนะ
มีการสั่งเสียนะ
อันนี้สักเสียงอะไรสักเสียงอีก
ยิงเลย ความดูแลสิ่งด้วย
จริงๆนะครับผมกับสิงห์ตอนเป็นเด็กนี่ผมคันตูดปุ๊บผมบอกแม่เลยแม่หาพยาธิให้แน่ ครับแม่ก็หาให้นะครับ จริงๆนะครับแม่ผมรักผมมากขนาดไหนครับ นะหำตอนเป็นเด็กคุณยายเจ๊กเคยหาพยาธิในรูดากให้เจ้าไหม
จะหาทำไมนะ
ฮะ
ผมไม่หาหรอก
ทำไมไม่ใหญ่โสนี่หาพยาธิในหูดากให้ค่อยเด้ อันนี้เรื่องจริงนะนะหำก็เคยเห็นอยู่นะ
ทำไมล่ะดาบแหลม
เจอจริงนะแม่เคยหาให้ลูกเห็นไหมนั่นน่ะมีหลายคนก็เคยหาให้นะ เออ เคยกินยา ไม่ใช่ผมก็ไม่รู้เหมือนกันนะฮะ ที่ผมคันตูดอ่ะผมก็บอกแม่คันดากแม่อะไรอย่างงี้แม่ก็บอกมา เดี๋ยวแม่หาพยาธิให้อะไรอย่างงี้นะมันก็เห็นจริงนั่นตัวสองตัวอย่างเงี้ย ตอนผมเป็นเด็กนะครับ ผมก็เลยคิดว่าแม่คนอื่นเขาก็เข้าหาให้เหมือนกันแล้วมั้ง นะ เอาจริงๆนี่อันนี้เรื่องจริงนะครับ โอ้รองเท้าไม่ใส่นะผมเดินวิ่งเล่น นี่เห็นไหมนี่หนูพิษแก้วแสน แม่คอยทำให้เด้อใช่คนแต่ก่อนว่าลูกคันตูดก็หาพยาธิให้ลูก นะอันนี้เรื่องจริงนะครับของคนอีสานนะแต่ก็ไม่ใช่ว่าเป็นทุกคนนะครับ สำหรับประสบการณ์ผมแล้วผมอะ เคยเป็นนะครับเคยเป็น ถ้าทุกวันนี้ก็กินยาถ่ายพยาธิแล้วเนาะ <laughs> เกิดมาไม่เคยได้ยินจริงนะ ยิ่งลูกสาวต้องหาให้ป้ามีแต่ลูกสาวเจอจริงนะเนี่ยมีหลายท่านไหนแม่หลายท่านใครเคยผ่านประสบการณ์นั้นมาบ้างนะเราก็พูดเล่นๆกันนะแบบหยอกหัวกัน คือมันเป็นเรื่องจริงนะครับตอนเป็นเด็กอ่ะ คุณแม่ก็บอกว่าตอนเป็นเด็กยายเจ๊กหาให้ แล้วพอผมเป็นเด็กคุณแม่ก็มาหาให้ผม แต่ทุกวันนี้น่าจะไม่มีแล้ว คนสมัยใหม่นะ เป็นผมก็ไม่ทำนะ โอ้ยตอนสมัยเด็กๆแม่ทุกวันนี้กินยาถ่ายพยาธิเอา ผมก็งอแงนะคันตูดนะแต่มันมีจริงนะครับพอมันคันตูดแล้วมันก็เห็นจริงๆนะ ผมก็ไม่รู้เหมือนกัน
หูว่าสู้นี่บ่ต้องหาแล้ว เราใช้40ให้มันเมากันแล้วกันเลย
ใคร40อันนี้ก็40อย่างเดียวเลย
มันบอกได้อยู่เลย
<laughs>
แม่นบ่ เออมันเมาว่ากูกล้าอยู่เนาะ
มา เจอ40แล้วก็อีกอย่างหนึ่งนะครับ ที่เห็น บ่อยก็คือพยาธิกับช้างนะ อีกอย่างหนึ่งพยาธิช้างเนี่ยโหแบบเยอะแยะมากเลยเวลา ช้างแบบอะไรนะ ช้างออกมาโยเยโยเยมากเลย ให้เพิ่มไปหาลำพูนหรือให้เพิ่มไพบูลย์เหรอ อ่ะเดี๋ยว เซ็ตควานก่อนเซ็ตย่างควานเอ้ย จูนเสร็จย่างจูน เซ็ตหรอบอ ไป เพิ่มครับเพิ่มครับเองเนี่ยไม่ใช่แค่ทหารแล้วเองเนี่ยเอามาแพ้พี่หรือเปล่าเนี่ยฮะ พี่เริ่มอ่ะ พี่เริ่มโอ้ยเพิ่มเอ้ยเพิ่มแอบมาฉีดให้นะเพิ่ม แอบมาฉีดให้ มาชิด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 เวลาหาไม่อยู่ ก็ ฝากกด Subscribe กดกระดิ่งกดไลค์กดแชร์ด้วยนะครับผม เดี๋ยวจะไปถ่ายบุญหลายกับซอโซ่ดูครับเขาทำอะไรกัน นะฮะสวัสดีครับ